สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของบ้านโชคชัย ตำบลดงมะไฟ อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู นั่นก็คือถ้ำสีทน หากเราเดินทางจากตัวเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู จะเดินทางตามเส้นทางหนองบัวลำภูนากลางหมายเลข สองหนึ่งศูนย์ ถึงสามแยกจุดบริการประชาชน บ้านนาคำไฮ อำเภอเมืองหนองบัวลำภู เลี้ยวขวาไปยังเขตเทศบาลตำบลกุดดินจี่ อำเภอนากลาง ตามเส้นทางสาย สองศูนย์เก้าเจ็ด จากนั้นมุ่งหน้าไปยังเขตเทศบาลตำบลบ้านโคก อำเภอสุวรรณคูหา ตามเส้นทางนพสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ จึงเดินทางต่อจากเทศบาลบ้านโคกไปยังเส้นทางบ้านโคกไปบ้านท่าหลี่ อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี ไปประมาณ หก กิโลเมตร ก็จะผ่านหมู่บ้านโชคชัย ไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ก่อนที่จะถึงวัดถ้ำผาโขง ที่มองเห็นวัดและฐานที่กำลังจะก่อสร้างพระพุทธรูปบนยอดเขาที่สูง จะมีป้ายบอกอยู่ฝั่งซ้ายมือไปยังถ้ำสีทน นี่คือการเดินทางไปยังถ้ำสีทน ถ้ำสีทนตั้งอยู่ห่างออกไปทางทิศเหนือของถ้ำน้ำลอดประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร ปากถ้ำหันไปทางทิศตะวันตก สูงจากพื้นดินข้างล่างประมาณ สิบ เมตร มีลักษณะเป็นโพรงถ้ำขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับถ้ำอื่นๆ ซึ่งช่วงปากถ้ำต้องเดินลึกลงไปประมาณ สองถึงสาม เมตร สามารถเดินเชื่อมต่อเข้าไปถึงถ้ำด้านในที่บางช่วงมีแสงสว่างส่องถึงบรรยากาศอากาศได้ค่อนข้างดี บนพื้นถ้ำทั่วไปมีมูลค้างคาวปะปนอยู่กับก้อนหินปูน และนี่ก็มาถึงหน้าปากถ้ำสีทนแล้วนะคะ นี่คือจุดที่หนึ่งจะมีเส้นทางและประวัติภายในถ้ำ จุดที่สองจะเป็นจุดที่ให้ผู้คนกราบไหว้และทำบุญ ถัดไปจะมีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิ และทำการลงทะเบียนก่อนเข้าภายในถ้ำ และนี่ก็คือบันไดทางขึ้นไปปากถ้ำ จะมีกฎต่างๆ หรือข้อห้ามต่างๆ ก่อนขึ้นไปปากถ้ำ ประวัติของถ้ำแห่งนี้ นายสุโธ บุตรศรี อายุ หกสิบสี่ ปี ชาวตำบลบ้านโคก อำเภอสุวรรณคูหา ที่มาคอยดูแลอำนวยความสะดวกคนเดินทางท่องเที่ยวเล่าว่า เมื่อประมาณต้นปี พ.ศ. สองพันห้าร้อย มีชาวบ้านคนหนึ่งชื่อศรีทน อาศัยอยู่ในหมู่บ้านโชคชัย เป็นหมู่บ้านกับถ้ำแห่งนี้ มาขุดเอาขี้ค้างคาวเพื่อไปทำปุ๋ยปลูกผักเหมือนที่ชาวบ้านคนอื่นๆ และได้ขุดพบสมบัติทองคำอยู่บนก้อนหิน จึงกลับไปขุดเอาสมบัติ จนกระทั่งก้อนหินนั้นทับเสียชีวิต ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชาวบ้านจึงเรียกถ้ำนี้ว่า ถ้ำศรีทน ภายในถ้ำศรีทนยังมีพระพุทธรูปมากกว่า ห้าพัน องค์ ที่ประดิษฐานภายในถ้ำ ถ้ำที่มีขนาดใหญ่ สามารถจุคนได้มากกว่า หนึ่งพัน คน ถ้ำที่เคยมืดมิดมานานล้านล้านปี บัดนี้กลับเหลืองอร่ามงามตาไปด้วยรัศมีทองจากพระพุทธรูป ส่องประกายทั่วท้องถ้ำ จะยังความอลังการตระการตาประทับจิต อัฒจรรย์ใจแก่นักท่องเที่ยวผู้ที่แวะมาชม เพื่อกราบขอพร อธิษฐานความเป็นสิริมงคลจากพระพุทธรูป ห้าพัน องค์ภายในณถ้ำแห่งนี้ ถ้ำศรีทน ความโดดเด่นของถ้ำศรีทน แหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นภูเขา แม่น้ำ ทะเล น้ำตก หรือที่ไหนๆ แต่ที่แปลกใหม่น่าท่องเที่ยวเทียวแวะชมก็คือถ้ำ โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวน้องใหม่ คือถ้ำศรีทน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ